สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ ชมบรรยากาศฝนตกจ้ะพี่น้อง บรรยากาศฝนตกที่ทุ่งนามาสามเข้าจ้ะ มาสามเข้าวันเข้าแต่ฝนตก ยังเห็ดบ่แล้วอยู่จ้ะพี่น้อง ทางนี้ ฟ้าฮ้อง ชมบรรยากาศฝนตกไอโก้เปียกหมดเลย ตกแห้งๆจ้ะพี่น้อง คนนั่นเธอบอกกลับบ้านเนาะบัดนี้ เดี๋ยวนี้คอยเซาแล้วจ้ะ เบื้องนาเข้าจ้ะ ข้าวเขียว โอ้หนทางอยู่หม่องรถจ้ะพี่น้อง อันนี้มาเซาเถียงนาจ้ะ น้ำมากให้ใหญ่อีกแล้วสร้างใหญ่เอ้ย บ่ม่มสิได้ดำดอก เสียงเขียดฮ้อง คันตกเบิดคืนน้ำมากให้ใหญ่ได้ดำเบิดอีกละ อ่อนซ้อนเว้ย <laughs> เฮ็ดยากหลายก็ได้
เขียนหมูฮ้องแล้วจ้อย
ว่าสินั่นแม่จ้ะว่าสิบ้านเราก็ดำนิดหน่อย น้ำมากมาให้ใหญ่อีกแล้วพี่น้องว่านตม <laughs> ว่านนาตมเพิ่งเสร็จ แล้วฝนมาตกแม่จ้ะเบิ่ง ตกแหงความพูนให้ใหญ่ป่ะจ้ะพี่น้อง ติดทางคุณจ้ะ น้ำมากอีกแล้ว เครื่องหัวเข่าอีกแล้ว ช่างใหญ่ได้ดำหมดแน่เลย
เปิดเขียดมั่ว
จะไปทำงานจะได้ไปไหมเนี่ย ทำแต่นาเอ้ย ฟ้าฮ้อง <laughs> ตื่นฟ้าเด้
เปิดแล้วจ้าเปิดแล้วจ้า
เอาให้ฟ้า3 นาทีกัน บรรยากาศฝนตกชมบรรยากาศฝนตกจ้ะพี่น้อง ไม่มีคลิปอะไรมาให้ชม มะม่วงมังหันช่วงมีหน่วยหล่นทิ่มเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง มะม่วงแก้วขมิ้น เบิงมะละกอจ้ะ มะละกอสาย กำลังติดหน่วย
โอ้ยเดี๋ยวนะ6 นาที
เออ
ปอดตัว
โอ้ยอีก
จบกัน6 นาทีวิ่งหนี
3 วิ
<laughs> กูอยู่ใกล้แล้ว
<laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องฟ้าฮ้องโพดถ่ายคลิปมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม
งานนั่นแหละ
Official ด้วยค่ะ